สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ MiNd นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาสอนทุกคนทำ Vtuber นะครับ ตามคำร้องขอของคุณกาชานั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับว่างแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปสอนให้กับคุณกาชานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขอให้คนที่จะทำ Vtuber เนี่ยเตรียมแอปพลิเคชันตามดังนี้ก่อนนะครับ 1 เลยต้องมีแอป Reality ก่อนนะครับ ซึ่งแอป Reality เนี่ยจะเป็นแอปไลฟ์สดพูดคุยกันนะครับ ก็จะเป็นแอปที่เรากำลังใช้อยู่เลยนี่เองที่เป็นตัวละครแบบนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็หาโหลดได้ตาม Play Store แล้วก็ App Store นะครับ ตามระบบ Android และ iOS นะครับ แต่ว่าบางรุ่นอาจจะไม่มีนะ เช่น <gasps> เครื่องเก่าของผมนะครับ มันไม่มีนะ แต่ว่าของพวกคุณน่าจะมีแล้วแหละนะครับ เข้าเรื่องกันต่อ เมื่อท่านผู้ชมเตรียมแอปเสร็จแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่แอป Reality นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปเข้าที่ตัวละครนะครับ แล้วก็ปรับด้านหลังนะครับ ปรับพื้นหลังเนี่ยให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นสีเขียวด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับอัดคลิปอัดหน้าจอที่เป็น อวตารแล้วก็มีพื้นหลังเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ ถ้าอัดให้เท่ากับคลิปวิดีโอที่เราจะไปใส่นะครับ ถ้าทุกคนยังไม่เห็นภาพเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้เห็นภาพนะครับ ไปดูกันเลย
A few moments later.
ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าแอปตัดต่อของท่านผู้ชมมาเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเราจะใช้แอป KineMaster นะครับ ซึ่งสมมตินะครับ อันนี้คือวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอเกมไอเดนละกัน เป็นเกมวิดีโอ เป็นเกมไอเดนนะครับ มีเวลาทั้งหมด 15 วินาทีนะครับ ก็ให้เราทำการกดไปที่ Layer ครับ แล้วก็กดไปที่ Media นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกเจ้าไอ้สีเขียวนี้เลยทุกคน ที่เราอัดวิดีโอมานะ แล้วก็ขยายเลยทุกคน ขยาย แล้วก็เอามันไปวางไว้ตรงตำแหน่งไหนสักตำแหน่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาที่ Chroma Key นะครับ หลังจากนั้นก็กดเปิดครับ นี่มันก็จะสีเขียวก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนจะ ให้มันละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ เราจะลองปิดเสียงนั่นเดี๋ยวดูกันมา ปาบ เห็นไหมทุกคน ก็จะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะแค่เราต้อง รู้ว่า ช่วงนี้เรากำลังจะทำหน้าตาแบบไหนกำลังพูดแบบไหนนะครับ มันจะได้ smooth มันจะได้เข้ากับ คลิปนะครับ นะครับ ก็ให้มันเข้ากันนะครับ นี่สมมติ ประมาณนี้ครับ เห็นไหม ก็ง่ายๆครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะไปตก ไปตัดยังไงนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอแค่คนละ1ไลค์นะครับ ถ้าสงสัยก็คอมเมนต์มานะครับ หรือไม่ก็ถาม Q&A มาได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลงคลิปประมาณ 7 โมงเช้านะครับ บ๊ายบาย